พัสดุไปรษณีย์ส่งมาถึงแล้วนะครับ ของที่อยู่ด้านในนะครับก็จะเป็นเหรียญ หนึ่ง บาทพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นะครับ เป็นเหรียญที่ประมูลมาจากกลุ่มซื้อขายนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาเปิดให้ผู้ชมได้ชมพร้อมกันนะครับ ว่าของที่อยู่ด้านในนะครับจะตรงปกหรือไม่นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะปิดชื่อที่อยู่ผู้ส่งเอาไว้นะครับ ส่งมาที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ นี่ครับใส่กล่องมาอย่างดีนะครับ นี่ครับด้านหลังก็ติดเทปมานะครับ วันนี้นะครับก็จะมาเปิดให้ผู้ชมได้ชมพร้อมกันนะครับ ว่าของที่อยู่ด้านในนะครับ จะตรงปกหรือไม่นะครับ จะต้องเป็นเหรียญ หนึ่ง บาทพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นะครับ เป็นเหรียญ ที่ประมูลมาจากกลุ่มซื้อขายนะครับ นะครับ แพ็คมาอย่างดีนะครับ ใช้คัตเตอร์กรีดนะครับ นี่ครับแพ็คมาอย่างดีนะครับ ต้องค่อยๆแกะนะครับ แพ็คมาอย่างแน่นหนานะครับ นี่ครับออกมาแล้วนะครับ นี่ครับออกมาแล้วนะครับ ก็มาลุ้นดูพร้อมกันนะครับ ว่าเหรียญที่ส่งมานะครับจะเป็นเหรียญ หนึ่ง บาทพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า หรือไม่นะครับ จะตรงปกหรือไม่นะครับ การซื้อของออนไลน์นะครับก็มีความเสี่ยงนะครับ บางครั้งเราโอนเงินไปแล้วนะครับ ก็อาจจะไม่ได้ของนะครับ แต่ถ้าประมูลในกลุ่มซื้อขายนะครับ ส่วนใหญ่นะครับก็จะรู้จักกันในกลุ่มนะครับ ก็จะไว้ใจกันได้นะครับ ตอนนี้ก็มาลุ้นดูนะครับ ว่าจะตรงปกหรือไม่นะครับ นี่ครับ ขยายเข้ามานะครับ ขยายขึ้นมาอีกนะครับ นี่ครับเป็นเหรียญหนึ่งบาทนะครับ พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นะครับ นี่ครับซูมเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ นี่ครับก็ตรงปกนะครับ เป็นเหรียญไม่ผ่านการใช้นะครับเหรียญนี้นะครับ นะครับประมูลมาจากกลุ่มซื้อขายนะครับ เป็นเหรียญหนึ่งบาทเล็กรุ่นแรกนะครับในสมัยรัชกาลที่เก้านะครับ นี่ครับก็ตรงปกนะครับเป็นเหรียญไม่ผ่านการใช้นะครับ นี่ครับ รายละเอียดสวยงามนะครับไม่ผ่านการใช้นะครับอยู่ในตลับนะครับ นี่ครับไม่ผ่านการใช้นะครับ เป็นเหรียญหนึ่งบาทที่มีขนาดเล็กนะครับ เป็นเหรียญหนึ่งบาทช่อฟ้าสั้นนะครับที่ประมูลมานะครับ ไม่ผ่านการใช้นะครับ ในโอกาสต่อไปนะครับก็จะนำเหรียญหนึ่งบาทพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้านะครับ มานำเสนอนะครับรายละเอียดของเหรียญและจำนวนการผลิตนะครับ วันนี้นะครับก็มาเปิดกล่องพัสดุไปรษณีย์นะครับให้ผู้ชมได้ชมกันนะครับ นะครับก็ตรงปกนะครับ เป็นเหรียญหนึ่งบาทพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้านะครับไม่ผ่านการใช้นะครับ นี่ครับก็จะสวยงามคมชัดนะครับเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้นะครับ ยู เอ็น ซี นะครับเหรียญนี้นะครับ นะครับก็ถือว่าโชคดีนะครับได้ของดีตรงปกนะครับ นี่ครับความสวยงามของเหรียญนะครับ เหรียญที่ไม่ผ่านการใช้นะครับ นี่ครับก็มีผิวเดิมนะครับ อยู่ในตลับนะครับเหรียญนี้นะครับในโอกาสต่อไปนะครับก็จะนำเหรียญหนึ่งบาทพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้านะครับมาเปิดนะครับ จะมาเปิดตลับให้ผู้ชมได้ชมกันชัดๆนะครับ ตอนนี้นะครับเหรียญอยู่ในตลับนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมนะครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ชมคลิปวิดีโอจนจบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ